สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับเรา จะมาทดลองปลูก ว่านด่างนะครับ เป็นว่านรวยไม่เลิกนะครับ นะฮะ เราจะมา ทดลองปลูกกันดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไป ตักดินกันก่อนนะครับผม นะ ขุดดินนะครับ ดินที่ อ่า เนี่ยครับ เตรียมดินไว้นะครับ กองดินนะครับ ดินค่อนข้างแข็งนิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ ดินดินร่วนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ด้านในก็ชื้นๆก็โอเคอยู่นะครับ นะครับ เนี่ยฮะนี่ก็เป็น ว่านนะฮะว่านรวยไม่เลิก ว่านด่างแล้วก็ ไม้ด่างนะครับผม นะ เราก็จะได้ ต้นกล้าอ่อนนะครับแล้วก็ได้หน่อมันด้วยนะฮะ ลอง ทดลองปลูกดูครับ ว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็น ต้นว่านนะครับว่านด่าง จำชื่อไม่ได้นะฮะตอนนี้ นี่ฮะเดี๋ยวลอง มาทดลองปลูกกันนะครับนี่ก็เป็นหน่อนะครับ หน่อของ ว่านรวยไม่เลิกนะครับ นะฮะ นี่ฮะ คล้ายๆหน่อไม้เลยนะฮะ นะฮะเราก็ เตรียมแกบนะครับผสมกับดิน ดินร่วนเนี่ยนะฮะ เรามีแกบอ่อนก็ใส่แกบอ่อนได้นะฮะ ผสมครับ เรามีกระถางก็ใส่กระถางได้นะครับ พอดีผมมีถุงดำก็ใส่ถุงดำไปก่อนนะฮะเนี่ย งบน้อยก็ ใส่ถุงดำครับผม นะฮะ ใครมีแกบ แก่นะฮะก็ใช้แกบแก่ได้นะฮะ มีแกบอ่อนก็ใช้แกบอ่อนนะครับ โอเคนะครับเราก็ เตรียมดินใส่ถุงดำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ รดน้ำไปแล้วนะครับ รดน้ำดินไปแล้ว เราก็มาเริ่มทดลองปลูกกันดูครับ อันนี้ก็สาวน้อยปะแป้งนะครับที่เตรียมเอาไว้นะครับ สาวน้อยปะแป้งด่างนี่ก็ พืชพันธุ์ไม้นะครับ นี่เราก็แยกออกก่อนนะครับนี่ก็ ไม้ด่าง อีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ นะฮะเราก็เริ่ม ปลูกนะครับ ว่านด่างกันเลยนะครับนี่ครับ
ปักลงไปเลยครับ
ชำลงไปนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ชำลงไปนะครับ นี่นะ นี่ฮะ คล้ายๆหน่อไม้เลยนะครับนี่นะ ต้นว่านรวยไม่เลิกนะครับ นี่ฮะเล็กๆก็ ปลูกได้นะครับ ลองดูนะครับ นะฮะตอนนี้เราก็ มาปลูกต้นอ่อนกันเลยนะครับนี่ฮะ ถุงดำนะครับใส่ถุงดำนะฮะ โอ้ นี่ก็ใบมันจะยาวหน่อยนะฮะ นี่นะ ที่จริงก็ ถ้ามีกระถางก็ปลูก ใส่ในกระถางนะครับจะสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็ ปลูกในถุงดำไปก่อนนะครับถ้า มันติดหรือว่า ไม่ตายนะครับก็ ย้ายไปใส่ในกระถางได้นะครับ นะ นี่เป็นต้นอ่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามา ลองใช้ใบนะครับลองใช้ใบ ปักชำดูนะครับว่าจะ เป็นหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ อันนี้ผมทดลองชำเองนะฮะ อันนี้อยู่นอกตำรานะครับ ลองดูครับ นี่ฮะก็เตรียมดินแล้วก็เสียบลงไปเลยนะครับ นี่ครับปักลงไป
คู่กันนะจ๊ะ ตอนเช้าใช้อย่างหนึ่งตอนเย็นใช้อย่างหนึ่งใช้แต่ล้างหน้าอย่างเดียวไม่ใช่ถูตัวเลย มีกระแสไป เก้าสี่มันมีสี่เมื่อแต่จะจับต้นไหนได้ก่อนเลย โอ้ยนานๆไม่เห็นเนี่ยสวยขึ้นเนาะ
ก็ทดลองปลูก
ยอมรับ
สามรูปแบบนะฮะ
เป็นครูสวยไม่ลูกเลยยอมได้เลยเป็นหนึ่งเลยจ้ะ
ปลูก
บอกโอ้ขายตลาดร้อย
ปักชำด้วยใบนะครับแล้วก็ ปลูกต้นอ่อนแล้วก็ ต้น อันเนี้ยฮะ หน่อนะฮะ โอเคนะครับลองดูครับ ปลูกเสร็จก็รดน้ำ นะฮะ รดน้ำ ครับ ถ้ามันเป็นหรือยังไงก็ เดี๋ยว จะถ่ายคลิปลงมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนมัน โตนะครับผม ครับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า